ครับถาดที่เราเอามาล้างนี่นะครับ ก็จะเป็นถาดที่เราใจเพาะต้นอ่อนนะครับ เมื่อใจแล้วนะครับเราก็ต้องนำมาล้างนะครับล้างน้ำอ่าแรกก่อนนะครับ จากนั้นเราก็มาล้างน้ำแฟบนะครับ แล้วก็ล้างน้ำแฟบเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปตากแดดไว้นะครับ เพื่อที่จะฆ่าเชื้อโรคนะครับอันนี้เราก็จะเป็นในส่วนของต้นอ่อนทานตะวันนะครับ ก็จะใช้เพาะต้นอ่อนทานตะวัน แล้วก็จะมีต้นอ่อนไควาเละนะครับ หรือว่าต้นอ่อนหัวไชเท้านั่นเองนะครับ รวมไปถึงต้นอ่อนโตเมลนะครับ หรือว่าต้นอ่อนถั่วลันเตานะครับเราก็จะได้ถาดหมูนี่นะครับ เพาะนะครับ มีแหมอย่างหนึ่งครับก็จะเป็นต้นอ่อนผักบุ้งนะครับ วันหนึ่งนะครับเราก็จะใจอยู่ประมาณสักร้อยสองร้อยถาดนี่แหละครับจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องทำความสะอาดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเศษหมูพักต่างๆนะครับเราก็จะเอามากองไว้จะนี่นะครับ เพื่อที่จะเอาดินมาใจใหม่แหมรอบหนึ่งครับเราก็จะใจพอดอสามนะครับเราก็จะเตรียมน้ำไว้นะครับในถังจะนี่นะครับแล้วก็ใจพอดอสามนะครับรวมไปถึงจุดลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ผสมกันนะครับ แล้วก็เอามาใส่ในถังนี่ครับผสมกับน้ำนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะคนๆให้เข้ากันหน่อยนะครับ ทิ้งไว้ประมาณสักกำหนึ่งครับคือพอดอมันละลายนะครับ เอามาราดนะครับ ต้นอ่อนที่เราตัดแล้วนะครับเราก็จะมากองไว้แล้วก็มาราดจะนี่นะครับ จากนั้นนะครับก็จะทิ้งไว้ประมาณหนึ่งเดือนนะครับราดให้ชุ่มๆเลยนะครับ ทิ้งไว้ประมาณหนึ่งเดือนเดี๋ยวเราก็จะกลับมาวนมาใช้ใหม่แหมรอบหนึ่งครับ เพื่อเป็นการประหยัดต้นทุนภายในตัวครับผม